เรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็มีอยู่หลายคนที่นอกจากจะไม่เชื่อ ยังจะชอบทำอะไรแปลกๆ รวมถึงคนที่ผมจะเล่าในเรื่องนี้ ทุกครั้งที่พวกเขาได้ไปวัด ก็มักจะชอบเดินไปดูรูปภาพคนตาย ที่ถูกตั้งไว้ที่หน้าโกศสำหรับเก็บกระดูก และความแปลกนี้เองทำให้เพื่อนของเขาคนหนึ่งต้องตาย ในลักษณะที่ผิดแปลกพิสดาร จนสำนักข่าวในสมัยนั้นต้องเอาเรื่องนี้ไปออกหนังสือพิมพ์ กับเรื่องที่มีชื่อว่า เรื่องเล่าจากความฝัน นินทาผี เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณรัง ในช่วงที่เขายังเป็นวัยรุ่น พวกเขาและเพื่อนๆไม่เคยมีใครเจอผีเลยสักครั้ง เลยทำให้พวกเขาไม่ค่อยกลัวและไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แต่พวกเขากลับชอบทำอะไรแปลกๆ คือนั่งดูรูปภาพคนที่ตายไปแล้ว เมื่อมีโอกาสได้เข้าวัดทีไร พวกเขาก็จะพากันเดินไปยังที่เก็บอัฐิในวัด แล้วก็ไปนั่งดูรูปคนตาย เพื่อดูว่าคนที่ตายหน้าตาเป็นยังไง อายุเท่าไหร่ ตายในตอนปีไหน ถือเป็นความชอบที่แปลกเรื่องหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันทั้งกลุ่ม แต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้ชื่อเบียร์ เขาจะเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรแผลงๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พวกเขาได้ไปดูรูปหน้าศพที่วัดแห่งหนึ่ง จากนั้นก็เดินทางกลับตามปกติ ระหว่างที่หลังจะเป็นคนขับรถเพื่อเดินทางกลับ เบียร์ที่นั่งอยู่ข้างๆก็ทำท่าเหมือนเป่าอะไรสักอย่างในมือ หลังก็หันไปถามว่าเป่าอะไร ตอนนั้นเบียร์ก็ยิ้มให้ แล้วก็ยื่นสิ่งที่เขาเป่าให้เพื่อนดู สิ่งนั้นคือรูปของคนตายเก่าๆ ที่ถูกตั้งไว้ที่หน้าอัฐิในวัด หลังเลยบอกเพื่อนว่าเอามาไม่ได้ เดี๋ยวญาติเขาไม่เห็นแล้วไม่เจอรูปพรุ่งนี้พวกเราจะซวยเอา ทุกคนเลยต้องวนรถกลับเพื่อเอารูปไปเก็บที่วัดคืน เบียร์มักจะชอบทำอะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง จนมาวันหนึ่ง ทุกคนได้เข้าไปทำบุญในวัด ระหว่างที่ทำบุญเสร็จก็เหมือนกับทุกๆครั้ง หลังและเพื่อนๆก็เดินตรงไปยังที่เก็บอัฐิ เขามองดูรูปคนตายที่อยู่แถวๆนั้นไปเรื่อยๆ แต่เขาสังเกตเห็นเบียร์นั่งจ้องอะไรอยู่สักอย่าง หลังเห็นว่าเขานั่งจ้องอยู่นานแล้ว เขาและเพื่อนอีกคนเลยเดินไปหาแล้วถามเบียร์ว่า เบียร์ มึงดูอะไรอยู่วะ เบียร์ก็ชี้สิ่งที่เขากำลังมองอยู่ ตรงนั้นเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาสวยมาก เธอตายตอนประมาณปี 2509 ตอนที่เธอตาย ตอนนั้นเธอน่าจะอายุประมาณ 14 ปี รูปนี้ค่อนข้างเก่า แต่ก็ยังเห็นหน้าเธอชัดเจนว่าเธอเป็นคนสวยมากจริงๆ เบียร์บอกกับเพื่อนไปว่า สวยมากเลยว่ะ กูนั่งมองอยู่นานแล้ว หลังและเพื่อนๆก็ถึงกับพูดออกมาเหมือนกันเลยว่า สวย สวยมากจริงๆ สวยจนทุกคนไม่สามารถละสายตาออกจากตรงนั้นได้ อยู่ๆ เบียร์ก็เอามือของเขายื่นไปที่รูปภาพ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งลูบไปที่แก้มของผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับพูดว่า ถ้าได้ดมผมสักครั้งก็คงจะดี พอพูดเสร็จ เขาก็หยิบนามบัตรของเขาไปวางไว้ที่หน้ารูปศพ ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไร เบียร์ก็ตั้งใจจะวางไว้ขำๆ แต่เขาก็ทีเล่นทีจริงว่าอยากให้ผู้หญิงคนนี้มาหา จากนั้นทุกคนก็เดินทางกลับคอนโด และเรื่องต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องที่เบียร์ได้เล่าให้กับหลังฟัง เบียร์ได้เล่าว่าในคืนที่เขากลับมาจากวัด เขาก็กลับไปนอนคอนโดตามปกติ คอนโดของเบียร์จะมีลักษณะเป็นตึก3ตึกเรียงกัน ตึกที่เขาอยู่จะเป็นตึกแรก ด้านในคอนโดก็จะมีอยู่ประมาณ8ชั้น เบียร์จะอยู่ที่ชั้น4 แต่ละชั้นจะมีห้องอยู่8ห้องเท่าๆกันทุกชั้น พอถึงคอนโด ช่วงนั้นก็เริ่มดึกมากแล้ว เบียร์ได้เปิดประตูคอนโดเข้ามา ด้านในจะมีโถงใหญ่สำหรับเป็นห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกลาง เข้ามาก็จะเจอโซฟาตั้งอยู่ ถัดออกไปชิดกำแพงก็จะมีโต๊ะคอมของเขา ส่วนด้านขวาจะเป็นห้อง2ห้อง มีห้องน้ำและห้องนอนที่แยกออกจากห้องนั่งเล่นอีกที เขาเข้าไปนั่งเล่นคอมเพื่อฆ่าเวลา ซึ่งในสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดแค่ 56K เวลาเล่นเน็ตแต่ละครั้งก็จะมีเสียงวีดดังขึ้นจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ เบียร์ได้เปิดประตูห้องทิ้งไว้ แต่เขาก็ได้ปิดประตูมุ้งลวดไว้เพื่อให้อากาศเข้ามาด้านใน และด้านข้างเขาก็จะเป็นหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้เหมือนกัน เพื่อให้พอมีลมพัดเข้ามาจากด้านนอก เขาเล่นเน็ตไปได้สักพัก ด้วยความเพลียและลมเย็นๆ ทำให้เขาเผลอหลับไปบนโต๊ะคอม แล้วในตอนนั้นเขาก็ฝันเรื่องราวเรื่องราวหนึ่ง ในฝันเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนโต๊ะคอมที่เขานอนหลับอยู่ เพราะมีเสียงมือถือของเขาดังขึ้นข้างๆ เขากดรับสาย ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งพูดเข้ามาในสาย เธอพูดเสียงเบาๆว่า พี่ พี่จำหนูได้ไหม เบียร์บอกว่าในฝันตอนนั้นเขารู้ตัวเองว่าฝันอยู่ แต่เขาก็ตอบผู้หญิงคนนั้นไปว่า จำได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดกลับมาอีกว่า หนูอยู่ข้างล่าง หนูขึ้นไปหาพี่ได้ไหม เขารีบตอบผู้หญิงคนนั้นไปว่า ขึ้นมาสิ ขึ้นมาได้เลย จากนั้นสายก็ตัดไป เบียร์รีบลุกขึ้น เขารีบเดินเข้าไปในห้องน้ำทำการเซ็ตผมให้เรียบร้อยเพื่อรอหญิงสาวที่กำลังเดินขึ้นมา พอเสร็จแล้วเขาก็ไปนั่งรออยู่ที่หน้าโต๊ะคอม ระหว่างนั้นเอง ก็มีเสียงเท้าที่กำลังเดินขึ้นบันไดมาทีละขั้น มาทีละขั้น เสียงค่อนข้างชัดมาก ลักษณะเป็นรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ห้องขึ้นเรื่อยๆ แต่ยิ่งใกล้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งได้กลิ่นยาสระผมชัดขึ้น ยาสระผมในตอนนั้นที่เขาได้กลิ่น มีกลิ่นคล้ายกับมะกรูด คล้ายๆกับกลิ่นแฟซ่าในสมัยก่อน จนเสียงค่อยๆหยุดมาที่หน้าห้อง เขาหันไปมองที่หน้าประตูมุงลวด เห็นผู้หญิงคนหนึ่งชะเง้อมาที่หน้าประตู ตอนนั้นเขาสะดุ้งเพราะความตื่นเต้น ผู้หญิงที่อยู่ในฝันของเขา คือคนคนเดียวกันกับที่เขาเจอรูปในวัด ใบหน้าเธอสวยมาก เบียร์พยายามตั้งสติ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ชะเง้อมาที่หน้าประตูอีกครั้ง เบียร์เลยพูดกับเธอไปว่า เข้ามาเลย ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆชะเง้อมองดูรอบๆห้อง หนูเข้าไปได้จริงๆใช่ไหม เบียร์ก็เลยตอบไปว่า เข้ามาสิ เข้ามาข้างในได้เลย ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะเดินเข้ามาในห้องแล้วไปนั่งตรงโซฟา ก่อนที่เบียร์จะลุกจากหน้าคอมแล้วไปนั่งตรงข้างๆเธอ เขามองหน้าผู้หญิงคนนั้น ยิ่งได้อยู่ใกล้ กลิ่นน้ำหอมที่ผมของเธอก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เบียร์พยายามเข้าไปใกล้ทีละนิด เขาอยากจะเข้าไปดมผมของเธอมาก แต่ก็ไม่กล้า จนจู่ๆ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดออกมาว่า ไปกันเลยไหมพี่ เบียร์หันไปมองหน้าหญิงสาวคนนั้นแล้วถามว่าไปไหน เธอก็ตอบมาว่า เข้าไปในห้องนอนกัน ในฝันหัวใจเบียร์เริ่มเต้นแรงเขารีบตอบรับอย่างไว เบียร์ได้ลุกขึ้นแล้วจูงมือเธอกำลังจะพาเธอเข้าไปในห้อง แต่เขานึกขึ้นได้ว่าเขาเปิดคอมอยู่ เขาเลยบอกเธอไปว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ไปปิดคอมก่อน เขาก็รีบเดินไปปิดคอม แล้วก็กลับมาจับมือผู้หญิงคนนั้นเหมือนเดิม แต่เขาก็นึกอะไรได้บางอย่าง ปกติเขาจะพกขวดน้ำไปไว้บนหัวเตียงนอนทุกครั้ง เขาบอกเธอว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ไปหยิบน้ำก่อน พอเขาหยิบน้ำได้ก็เดินไปจูงมือคนนี้อีกรอบ แล้วเขาก็นึกอะไรขึ้นได้อีกบางอย่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ไปหยิบหนังสือก่อน จะเอาไปไว้อ่านเล่นในห้องนอน ระหว่างที่เขากำลังจะหันไปหยิบหนังสืออยู่นั้น ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาก็พูดออกมาเสียงแข็ง มึงจะไปได้แล้วยัง เบียร์ถึงกับหยุดนิ่ง ตอนนี้จากที่ตื่นเต้นเขาเริ่มรู้สึกกลัวกับเสียงของเธอ ทันใดนั้นเอง หางตาเขาเห็นอะไรบางอย่างที่หน้าประตู เบียร์รีบหันไปดูทันที ปรากฏว่าเจอเป็นผู้ชายคนหนึ่งลักษณะตัวใหญ่ สูง ผิวดำ ยืนอยู่ด้านนอกหลังมุ้งลวด แล้วชายคนนั้นก็พูดกับเบียร์ว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งรู้จักเขาเหรอ ตอนนั้นเบียร์ก็ได้แต่ยืนงงๆกับสิ่งที่เขาถาม ไม่ทันไรก็มียายแก่ๆคนหนึ่งเดินเข้ามาข้างๆชายคนนั้น แล้วก็ถามเบียร์เหมือนกันว่า ไอ้หนุ่ม ให้เขาเข้าไปทำไม ให้เขาออกมา ตอนนี้เขาเริ่มกลัวตัวสั่นขนลุกไปหมด ทั้งๆที่รู้ว่านี่เป็นความฝันแต่เขาก็กลัวมาก ในจังหวะนั้นเองผู้หญิงคนนั้นก็ผลักเบียร์เข้าไปในห้อง แต่เบียร์สะบัดมือได้ทัน เขารีบวิ่งเข้าไปในห้องแล้วก็ล็อกประตู ประตูในห้องของเขาจะมีลักษณะเป็นลูกบิด ซึ่งลูกบิดก็เสียอยู่ แต่ก็มีกลอนเหล็กอยู่ด้านบน ตอนนั้นเขารีบล็อกประตูทันที ด้วยความกลัวทำให้เขาสะดุ้งตื่นจากความฝันขึ้นมาบนเตียงนอนของเขา เขารู้สึกเหนื่อยมากกับเรื่องที่เขาฝันก่อนหน้านี้ และตอนนี้เขาก็เริ่มหิวน้ำ เบียร์เลยตั้งใจจะไปหยิบน้ำที่ห้องโถงด้านนอก เขาเดินไปถึงหน้าประตูกำลังจะเปิดประตูลูกบิดออก แต่ในตอนนั้นเองเขาก็นึกขึ้นได้ว่า ตอนที่เขาหลับ เขานอนอยู่บนโต๊ะคอม แล้วทำไมเขาตื่นขึ้นมาบนเตียงได้ เขายืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูในขณะที่มือกำลังจับลูกบิดอยู่สักพัก ทันใดนั้นเอง ลูกบิดประตูก็กระแทกเข้ามาจากด้านนอกอย่างแรง เหมือนมีคนพยายามจะเปิด ตอนนี้เขาตกใจมาก เขารู้ตัวว่าตอนนี้เขาตื่น 100% เสียงเขย่ากลอนค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับมีเสียงผู้หญิงพูดออกมาจากด้านนอก เมื่อไหร่มึงจะออกมา เมื่อไหร่มึงจะออกมา เสียงเธอพูดพร้อมกับเขย่าประตูตลอดเวลา ซึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงในความฝัน เขารีบวิ่งขึ้นไปบนเตียงด้วยความกลัว ที่ห้องนอนของเขาจะมีหน้าต่างบานหนึ่งอยู่ข้างๆ หน้าต่างนี้ถูกเปิดทิ้งไว้เพื่อให้อากาศเข้า ด้านนอกจะเป็นระเบียงเล็กๆสำหรับตั้งตู้แอร์ เขามองออกไปด้านนอกเห็นยายคนหนึ่งยืนอยู่ ยายคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับที่เขาเห็นในความฝันเหมือนกัน แกหันมามองหน้าเบียร์แล้วพูดว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งอย่าเปิดประตูไปนะ อย่าออกไปข้างนอกเด็ดขาด ตอนนี้คุณเบียร์สับสนไปหมด ที่หน้าประตูก็กลัว แล้วไหนจะยายที่มาอยู่ข้างนอกหน้าต่างอีก เขารีบเอาผ้าคลุมโปงไปบนเตียง และเขาก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วคืนนั้นก็ผ่านไป เช้าวันถัดมาเบียร์ได้มานั่งเล่นใต้คอนโดกับหลังและเพื่อนอีกคน เบียร์ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ในตอนที่พวกเขานั่งเล่นอยู่ข้างล่างนั้น ข้างบนคอนโดจะมีป้าอยู่คนหนึ่งที่ชอบร้องคาราโอเกะมาก แกได้ซื้อทีวี 31 นิ้วมาใหม่ ในตอนนั้นคนส่งของก็มาส่งพอดี แต่เขาก็ไม่ยอมช่วยป้ายกขึ้นไปข้างบน หลังและเพื่อนคนอื่นๆเลยขออาสาช่วยป้ายกไปเอง ด้วยความหนักของทีวี เลยต้องช่วยกันยกทั้ง3คน พอถึงหน้าประตูห้อง ป้าก็เอากุญแจมาไขประตูให้เปิดออก เบียร์ที่เดินอยู่หน้าสุด เขาค่อยๆก้าวเข้าไปในห้อง แต่แล้วจู่ๆ เขาก็ปล่อยทีวีฝั่งที่เขาจับเอาไว้ ทำให้ทีวีหล่นลงพื้นทับนิ้วขาเขาอย่างแรง ตอนนั้นเลือดของเขาไหลนองเต็มทั่วพื้นไปหมด ทุกคนก็ถามว่าไอ้เบียร์มึงเป็นอะไร ป้าก็ต่อว่าเบียร์ ทำไมไม่ถือให้มันดีๆ ทีวีป้าก็เพิ่งซื้อมาใหม่ แต่แกก็ไม่ค่อยอยากว่าอะไรมาก เพราะพวกเขาก็ช่วยกันยกมาให้แก โชคดีที่ทีวีไม่ได้เสียหายอะไร เบียร์ได้ชี้ให้หลังดูรูปที่แขวนอยู่ด้านในห้องของป้า มีรูปรูปหนึ่งเป็นสีขาวดำ ใส่กรอบสีชมพูแขวนอยู่ ซึ่งรูปนั้นเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาสวย พวกเขาทั้งสามคนมองก็รู้ทันทีเลยว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่เขาเจอในวัด พวกเขาจำหน้าผู้หญิงคนนั้นได้ดี ป้าเห็นทั้ง3คนกำลังจ้องมองไปที่รูป แกเลยบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นน้องสาวของป้าเอง เธอตายไปตั้งแต่อายุ14แล้ว ทุกคนรีบยกทีวีเข้ามาให้ป้า แล้วยกเครื่องเก่าออกไปเพื่อเปลี่ยนให้ใหม่ ในตอนนั้น ทีวีเครื่องใหม่ค่อนข้างใหญ่ ทำให้ขนาดทีวีไปปิดรูปที่แขวนอยู่บนผนัง ป้าเลยหยิบรูปนั้นออกมา ด้านล่างก็ยังมีรูปในสมัยเด็กของน้องสาวป้าอยู่หลายรูป ทุกคนติดทีวีไปด้วย มองรูปน้องสาวป้าไปด้วย ในใจก็คิดว่าทำไมมันบังเอิญจังเลย ป้าเลยบอกไปว่า พวกเองเอาไปเก็บกันสักรูปไหม แต่ทุกคนก็ส่ายหัวปฏิเสธกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ เบียร์ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้กับเพื่อนคนอื่นๆฟัง เขาบอกว่าจะย้ายออกจากคอนโด เพราะผู้หญิงคนนี้น่าจะวนเวียนอยู่ในคอนโดแน่ๆ เวลาผ่านไป3วัน เบียร์ได้โทรหาเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม บอกว่าจะย้ายออกมาวันนี้เลย ระหว่างนี้จะขอไปพักด้วยหน่อย แต่เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าไม่สะดวก เพราะแฟนเขาอยู่ด้วย และแฟนของเขาก็ไม่ค่อยชอบเพื่อนๆของเขาสักเท่าไหร่ เบียร์เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ ซึ่งบ้านก็อยู่ในละแวกนั้นไม่ห่างจากคอนโดมากนัก เวลาผ่านไปแค่ไม่กี่วัน หลังก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าเมื่อกี้แม่ของเบียร์โทรมาบอกว่า ตอนนี้เบียร์ตายแล้ว หลังตกใจมาก พยายามถามว่าเบียร์ตายได้ยังไง แต่เพื่อนของเขาก็ตอบว่าไม่รู้ แม่ของเบียร์โทรมาแล้วก็รีบวางสายไปเลย ทุกคนก็เลยได้เข้าไปร่วมงานศพเบียร์ ในวันนั้นเป็นวันเผาศพพอดี ระหว่างที่หลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ เขารู้จักพี่ในมูลนิธิที่เขารู้จักคุยกันว่า สงสารไอเบียร์เนาะ มันตายน่ากลัวมากเลย ด้วยความสงสัยเขารีบเดินไปนั่งใกล้ๆ แล้วถามพวกพี่ๆว่า พี่ ไอเบียร์มันตายยังไงเหรอ พี่ๆเขาก็บอกว่า ตอนไปเจอศพเบียร์ ลักษณะเบียร์ตาเหลือกมองไปด้านบน เห็นแค่ตาขาวค้างอยู่ แต่หนังตาไม่ได้หลับ มือของเขาหงิกงอเหมือนช็อกเพราะเจออะไรบางอย่าง และในปากของเขาก็ยังอมเหรียญ5บาทเก่าๆเหรียญหนึ่งอยู่ในปาก โดยเหรียญ5บาทในช่วงนั้นจะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่กว่าในปัจจุบันมาก นอกจากนั้นยังมีรูปเก่าๆของผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในปากของเบียร์ด้วย ตอนนี้หลังเริ่มรู้สึกเอะใจกับสิ่งที่พวกพี่ๆพูด ด้วยความที่หลังอยากรู้ เลยขอดูรูปนั้น แต่รูปนั้นก็ไปอยู่กับตำรวจแล้ว เขาพาเพื่อนคนอื่นๆไปสถานีตำรวจที่เก็บหลักฐานเพื่อจะขอดูรูป พอตำรวจยื่นรูปให้ดู ก็เป็นอย่างที่พวกเขาคิด คนในรูปก็คือผู้หญิงคนนั้นจริงๆ รูปนี้พวกเขาจำได้ว่าเป็นรูปที่อยู่ในกรอบสีชมพู ตอนเขาย้ายทีวีของป้าออกมา แต่ก็แปลกใจทำไมถึงมาอยู่ในปากของเบียร์ได้ เพราะเบียร์ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเอารูปนี้กลับมาแน่ๆ ทุกคนเลยไปหาป้าที่คอนโด แล้วถามป้าเกี่ยวกับรูปใบนั้น ป้าก็บอกว่าตั้งแต่ย้ายทีวีออก ป้าก็เก็บรูปนั้นไว้นะไม่ได้หายไปไหน ซึ่งตอนนี้รูปก็อยู่บนห้องป้า จะไปอยู่ในปากของเบียร์ได้ยังไง ป้าเลยพาพวกเขาขึ้นไปดู พอรื้อๆหารูปที่อยู่ในกรอบสีชมพู กลับกลายเป็นว่า ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่กรอบ รูปนั้นได้หายไปแล้ว ก็เป็นปริศนาทั้งกับป้าและกับตัวของหลังมาจนถึงปัจจุบัน การตายที่ผิดธรรมชาติ ดูพิสดารและน่าสยดสยองของเบียร์ ได้ถูกหนังสือพิมพ์เอาไปตีพิมพ์ในช่วงนั้นด้วย ถือเป็นเรื่องราวการตายที่แปลกมาก จนทำให้หลายๆคนที่เห็นภาพนั้น ยังจำติดตาได้จนถึงทุกวันนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องหลอนๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใครมีเรื่องราวสยองขวัญอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวประสบการณ์ของการเจอผีเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ